ชาติเอ้ยพี่น้องเอ้ยก่อนเลือกตั้ง โล23พอเลือกตั้งเสร็จแล้วเหลือโล20นี่แต่นี่เดี๋ยว ต่อเดี๋ยวคนกะยิกเหลาตาย นี่กะ พอเริ่มต้นได้หยิบว่าต้นนะครับ เบ็ดไปแล้วอย่างนักเลยนะครับ บันเลยนะครับบัน แควกนกนะครับ ยางกาเกตั้งแควกนกตั้งใจดำนะครับ ราคากาโตกนะครับ5 โลร้อยนะครับ ให้ดีตัดไม่ใช่ตัดเจ็ดกับคนยิกแล้วนี่ ต้องมาปลำอย่างงูแล้วนะครับตำติดตั้งงานทุจริตที่ได้ตัง ยิงตั้มยิงจากหน้ามันก็ถึงลั่งก็ปือแล้ว เลยนะนี่ กี่ยางนะ โอเคโกนเร็วนี่ ยังกี่หน้าผมโชคเม็ด ดำปิดมาแล้วทีนี้ ตบคน เล่แต่ครับนี่พี่น้อง ยางกระโตกนะครับ กี่ยางโล20นะครับ เบสกับบันได้เลยนะครับยังไปเกิดได้แล้วนะครับ กาจางเตงกา ห้าวคลิปลาวนะครับ นี่กาจะล่ำไม่ใจลุดตีนี่ อุปสรรคเริ่มต้นเลยนะครับคืนนี้ นี่แต่ว่า กัน ไม่รับรื่นว่าตีวันนี้ ในการลงตัดกันนะว่าคืนนี้ทำใจได้เลยนี่ จักจริงลาวนะว่าคนราลาวผมว่า เลยตอนนี้นี่ที่ต้องเสียเวลาไปง่าดำไม่ลาวทีนี้ เลยตอนนี้ เลยดำอันนี้ตั้ง ร่วมโปร่งเลย จากรุดนะครับ ทางราคายาง โตก ตั้งมาจริงกับคน ลำบากนะครับแต่ว่าก็ต้องสู้กันนะครับ คนเรา หากมีลมหายใจนะครับมันก็ต้องมีเป็นวันของเราเลยครับ ไม่มี หนทางใดโรยด้วยดอกกุหลาบนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกเส้นทางย่อม เจอความนั่งอุปสรรคนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นไปได้ ด้วยดี เหมือนผมนะครับ สวัสดีครับ